เฮาก็มาเฮ็ดกันเลยค่ะ อันนี้กระดาษทิชชู่เด้อค่ะนี่ พับ
พับสองชั้น
แม่นค่ะ ครับ พับสองชั้น ถ้าเฮาบ่มั่นใจกะ ถ้าว่ากระดาษทิชชู่ไผมันบางอะนะ เพราะว่ากระดาษทิชชู่มันมีหลายยี่ห้อ เฮาก็ใส่อีกก็ได้ค่ะ
ครับ
ให้ข้างล่างมันหนาๆ แน่จังซี้นะ พอเฮาใส่จังซี้แล้วเฮาก็ฉีดค่ะ
ครับ
ใส่ป๊อกกี้ฉีด เฮาใส่ป๊อกกี้ฉีดนี่มันสิทั่วเลยไง
ครับ
เฮาบ่ต้องฉีดให้เพิ่นแบบว่า นี่เด้อค่ะ บ่ต้องให้เพิ่นเละนะๆ
ครับ ฉีดพอชุ่ม
แม่นค่ะ พอชุ่มๆ จังซี้นะ อ้าว อันนี้คือเม็ดมะเขือเทศเนาะค่ะ ค่ะ เฮาหว่านเลย
โรยเลย
โรยเลยค่ะ ใส่มือก็ได้ เฮาสิเอาหลายเอาน้อยก็แล้วแต่เฮาโลด
ครับ
เฮาบ่ต้องไปนั่งเรียงให้มันเมื่อย หว่านลงไปเลย เพื่อความรวดเร็ว พอเฮาเฮ็ดจังซี้แล้วเนาะค่ะ เฮากะฉีดน้ำอีกแหน่จักหน่อย ให้เพิ่นจับกับฟอง ให้เพิ่นจับกับทิชชู่อะค่ะให้เม็ดเพิ่นจับจักหน่อย
ครับ
อ่ะ เอาอันนี้มาเนาะ
ครับ
เฮาก็ปิดเพิ่นนะคะ เพื่ออย่าให้ทิชชู่มันแห้ง
ครับ
นี่ค่ะ เฮาก็จังซี้เลย เฮาก็ฉีดเพิ่นอีก ให้ทิชชู่ข้างบนมันเปียก
ครับ เสมือนกับหว่านในดินแล้วเอาดินกลบนั่นแหละครับ
แม่นค่ะ เฮาต้องกลบให้เพิ่น เพราะว่าอย่าให้มันแห้ง อัตราการงอกจะงอกดีค่ะ
ครับ
ดีกว่าเฮาปะไว้ให้หน้ามันแห้งนะคะ พอเฮาได้จังซี้แล้วเฮาก็ปิด
ครับ
พอเฮาปิดแล้วเนาะค่ะ พอเฮาได้จังซี้แล้ว เฮาก็เอาไปไว้ในที่มืด
ครับ
คืออยู่นี่นะคะ อยู่นี่ก็จะใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ กล่องแบบบ่ต้องเจาะรูนะ เอาไว้แบบนี้เลย
ครับ
นี่ค่ะ เบิ่ง เขียวก็มี
<laughs> เอาไว้ในกล่องโฟมเลย
แม่นค่ะ นี่เอาไว้แบบนี้เลย
ครับ
เฮาก็ปิดฝาไว้จังซี้ค่ะ เฮาก็วางไว้แบบนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเนาะ
ครับ
ทีเนี้ยหลังจากที่ผ่านไปเนาะค่ะ นี่เฮามาเบิ่งอันที่เฮาบ่มไว้ อันนี้ 7 มื้อเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามะเขือเทศสิโดนแน่เด้
ครับ
มันสิบ่เร็วเหมือนสลัดเหมือนผักไทยเฮาเด้อค่ะ นี่เพิ่นก็จะ
ก็คือเอาไว้ในกล่องจังซี่ 7 มื้อ
แม่นค่ะ
เฮาก็สิได้
ได้แบบนี้ค่ะ
แบบนี้ครับ เพิ่นก็สิเริ่มงอกขึ้นมาจังซี่นะครับเนาะ
เนี่ยเพิ่นเริ่มงอกออกมาจังซี่เนาะค่ะนี่
ครับ
เฮาก็จะเห็น เห็นบ่ เห็นฮากเห็นหยังเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้เนาะค่ะ ก็สิบอกพี่น้องอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าพี่น้องน้อยเนาะ ถ้าเมล็ดพันธุ์เฮามันน้อย
ครับ
พี่น้องบ่จำเป็นต้องไปเอาถาดใหญ่แล้วค่ะ
ครับ
เนี่ยเฮาฉีกฟองน้ำออกแล้วเฮาก็เอาแบบนี้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้แค่ว่าให้เพิ่นน้ำเพิ่นอยู่อะนะ
ครับผม
เนี่ยเฮาก็ใส่ลงไปค่ะ เอาน้ำที่ใส่ นี่ค่ะ มันก็เหมือนในถาดเฮาเลยค่ะ ครับ แต่ว่าให้เฮานวดฟองน้ำให้ได้แค่นั้นเอง
ครับ ภาชนะที่ใส่ก็บ่จำเป็นต้องเป็นกล่องใสก็ได้
แม่นค่ะ บ่จำเป็นต้องเป็นกล่องใสก็ได้ค่ะ เป็นอิหยังก็ได้ที่มันเก็บน้ำได้นะ
เก็บน้ำได้ครับ
แต่ตัวนี้มันง่ายก็ตรงที่ว่ามันมีกล่องนี้ เฮาก็ใส่กล่องนี้เลยไง
ครับ
เนี่ย เห็นบ่ มันก็พอดี
ครับ
นี่ค่ะ พอเฮาได้แบบนี้แล้วเนาะ เฮาก็เอาตัวนี้มาค่ะ ถ้าพี่น้องเห็นมันแห้งเนาะค่ะ มันจะคีบยาก ถ้ามันแห้งให้เฮาเอาตัวนี้ฉีด
ครับ
เพื่อให้ทิชชู่มันเปียก ถ้ามันเปียกมันจะคีบง่าย
ครับ
นี่ค่ะ เฮาก็คีบเลย
ครับ
พี่น้องเบิ่งเด้อ ฮากเพิ่น ก็ให้เฮายัดลงไปเลยๆ ค่ะ ยัดลงไปแฮงๆ เลยจั่งซี้นะคะ
ครับ
นี่แบบนี้เลย นี่ เห็นบ่ ฮากเพิ่นนะคะ เฮาก็ยัดลงไปเลยค่ะ คันเฮาบ่ยัดลงไปเดี๋ยวเพิ่นสิยืด
ยัดลงไปลึกๆ นะครับ
แม่น ยัดลงไปลึกๆ เลยค่ะ
ซั่นต้นเพิ่นสิล้มนะครับ
แม่น นี่
เริ่มเปิดเบิ่งได้เลยตั้งแต่มื้อที่ 5
แม่นค่ะ
นะครับ มื้อที่ 6 นะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่อากาศ แล้วแต่ฤดูกาลนะครับ
ค่ะ แล้วก็แล้วแต่พันธุ์ของมะเขือเทศนำเด้
แม่นๆ แล้วแต่
พันธุ์แหน่มันก็งอกเร็วค่ะ
ครับ
แล้วก็อากาศช่วงแหน่มันก็จะออกเร็ว
ครับ
นี่ พอเฮาลงแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็ฉีดน้ำให้เพิ่น ให้เพิ่นชุ่มนะ
ครับ อย่าให้
อย่าให้หน้าเพิ่นแห้งค่ะ อย่าให้ต้นกล้าแห้ง เฮาก็วางไว้ในที่มีแสงนะคะ บ่แม่นในแดดเด้ คือในฮ่มในหยังก็ได้ ให้เพิ่นมีแสงก่อนจักคืนหนึ่ง เพื่อให้เพิ่นปรับสภาพที่ว่าเพิ่นออกมาจากที่มืด นี่เอาไว้ในกระท่อมจั่งซี้ก็ได้ค่ะ แต่เฮาก็ตั้งไว้ในฮ่มจั่งซี้นะ อย่าฟ้าวให้มันถืกแดดจ้า
ถืกแดดจ้าจัด
แม่น บัดทีนี้เนาะค่ะ พอเฮาอยู่ในนี่ได้คืนหนึ่ง
ครับ
เฮาก็เอาออกจากตัวนี้อะค่ะ
ครับ
เฮาก็ไปไว้ใต้สแลนเฮา
คือโรงเรือนเพาะกล้าเฮา
แม่นค่ะ โรงเรือนเพาะกล้าเฮา ให้มันมีแสงเข้ามานะคะ
ครับ
พอมันอยู่แบบนี้ไปแล้วเนาะค่ะ ประมาณ 4-5 มื้อเพิ่นจะเริ่มขึ้นใบเขียว
ครับผม
พอขึ้นใบเขียวมาเนาะค่ะ นี่ แบบนี้ เฮาก็เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะแบบละลายอย่างนะ
ครับ
ผสมปุ๋ยAB อะค่ะแบบเจือจางอะค่ะ
ครับผม
เทใส่นี่ค่ะยกขึ้นจั่งซี้
ครับ
เฮาก็เทใส่เนาะค่ะ
วิธีการผสมเจือจางปุ๋ย AB นะครับ ใส่ต้นกล้าก็คือ เอาขวดน้ำ 600 ml
ค่ะ
นะครับ มาใส่ค่อนขวดนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ย A ใส่เป็นหนึ่งฝาปุ๋ย
หนึ่งฝา
B ใส่เป็นหนึ่งฝา
หนึ่งฝาค่ะ
แล้วก็เขย่า เขย่า พอเข้ากันแล้วปุ๊บ แล้วก็เอามาเทเพิ่นแทนน้ำเลย แทนน้ำเก่าเลย
เฮาก็ใส่จนให้ฟองน้ำมันลอยเนาะ
ครับผม
ทีเนี้ย ตัวนี้เนาะค่ะ ผ่านไปเฮาก็เติมน้ำ เติมปุ๋ย เติมน้ำ เติมปุ๋ยให้เพิ่น อย่าให้เพิ่นขาดน้ำค่ะ อย่าให้ฟองน้ำแห้งเด็ดขาด
ครับ
ให้ฟองน้ำเปียกน้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ
ครับ
ตัวนี้เนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ 10 มื้อแล้ว
ครับ
เนี่ยได้ 10 มื้อ ถ้าเกิดว่าเฮาอยากลงเนาะค่ะ ถามว่าเฮาลงได้บ่ เฮาก็ลงได้ เพราะว่าเฮาเบิ่งได้แล้วนี่ค่ะ ฮากเพิ่น เห็นบ่
ครับ
เนี่ย ฮากเพิ่นยาวแฮงแล้ว
ครับผม
ค่ะ เฮาก็ลงได้เลยค่ะ นี่เฮาก็ดึงไปลงเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่อยากลงน้อยเนาะค่ะ นี่เฮาก็สิมีใหญ่ขึ้นมาอีกจั่งซี้นะคะ
คือเฮาปล่อยไว้ก่อนก็ได้
แม่นค่ะ นะครับ ปล่อยไว้ก่อนก็ได้ ให้มันใหญ่ขนาดนี้เฮาจะค่อยลงเนาะค่ะ
หรือว่าคันเห็นฮากเอาไปลงกล่องอนุบาลไว้ก็ได้เด้อครับ
แม่นค่ะ
แล้วจั่งค่อยไปลงกล่องจริง หรือว่า แม่น เสียไว้แบบนี้ก็ได้คือกัน แล้วแต่ ค่ะ พี่น้องถนัดเด้อครับเด้อ
แต่คืออยากสิบอกพี่น้องว่าพยายามให้เพิ่นถืกแดดออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ต้นกล้ามันสิแข็งแรง
คือคันต้นกล้าเพิ่นเริ่มออกใบแล้วนะครับ จั่งซี้ จั่งซี้นี่ เพิ่นจะต้องการแสงแดดนะครับอย่างต่ำเลยวันหนึ่งนะครับ
แม่นค่ะ
ก็คือ 6 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
บ่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงต่อมื้อ แฮ่งต้นเพิ่นใหญ่แฮงเพิ่นแฮ่งต้องการแสงหลายพอแต่ได้ต้นกล้าแล้วปุ๊บ
เห็นบ่
เฮาก็มาเตรียมกล่องโฟมนะครับ
เฮาก็มาเตรียมกล่องโฟมแล้วค่ะ